ไม่ต้องไปเล่นกับมันหรอกมันเป็นครูพละ จะไปชนะมันได้ไงฟอร์ดอะดูดิ
โกงอ่ะ
เออ
มาเล่นดีๆแล้วมาแต่ไม่ใช้แรงละ
ใช้แรงจริง
เบาๆมา มาเลยมานับแต้มมา ไม่แม่เก่งว่ะ 1-0 2-0
แป๊บเดียวไอ้แม็กได้เหงื่อแล้ว
1-2 2 เท่า
เห็นไหมนี่แม่ได้กินบวบแล้วเนี่ย
บวบคุณแม่ นะคะ ผัดไข่เลยพรุ่งนี้ เอ้ยเลี้ยงดีกว่า
เลี้ยงไข่ใช่ไหม
เลี้ยงใส่กุ้ง
เออกุ้งมี
5-2
กุ้งเลี้ยง ไม่ได้มา 2 วัน
เว้ย 3-5
โอ้โหแล้วมันตีตั้งกันตรงนี้มันไม่ใกล้เลยนะ
สู้เล่นสู้ฟอร์มไม่ได้หรอก มาแม่
นี่ดูกับข้าวแม่
ว้า
กับข้าวแม่มี
เว้ย
5 6
มาแม่
3 คูณเท่าไหร่11ว่า11 ถึง2นะ
แม่มาสู้กันหน่อยแม่
บอกใคร
สู้กับฟอร์ด
ทำไมอ่ะ
สู้กับฟอร์ด
อย่าไปเล่นฟอร์ดมันตีแรง
โอ้ยแม่ฟอร์ดเล่นกับแม่ฟอร์ดจะตีแรง
ทุกคนมันเลิศตรงที่มันมีพื้นที่นี่แหละ มันเลิศตรงที่มันมีพื้นที่ให้เราแบบออกกำลังกายและทำกิจกรรม3 ไร่ช่ำๆ เนี่ยยิ่งหลังฝนตกอากาศดีเวอร์ ฉีดไปเรียบร้อยแล้ว ฉีดไปเรียบร้อย ให้อาหารปลาไปแล้วดูเต่าดูเต่านั่นดูเต่า ใช่ค่ะอาณาจักร มันเป็นอาณาจักรของเราเพราะที่นี่คือบ้านสวนแพรรี่ เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้อีกเยอะๆเราต้องปลูกต้นไม้ให้เยอะๆจังหวัดจันทบุรีค่ะ จังหวัดจันทบุรีเนี่ยทุกคนดูต้นอันนี้ดิฉันสิพอเอามาไว้ตรงเนี้ยมันสวยเลย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ชอบแดดแรงเนี่ยพอมันอยู่ตรงเนี้ยดูสิ ดอกเขาสวยมากเนี่ยต้นไม้เขาต้องไว้ให้ถูกที่เขา ดูดิ สวยงามมากเลยกลายเป็นแบบใต้ต้นทองกวาวดิฉันงามมาก เออมันชอบที่ร่ม มันชอบที่ร่มค่ะคุณเต้าทูมันชอบที่ร่ม เนี่ย โน่นสูงไปกระทั่งโน่นโน่น แดดลำไร ที่ร่มแล้วก็แดดลำไร มันต้องมีพี่เลี้ยงมันต้องมีพี่เลี้ยง ไม่ตายเลยค่ะสักต้นหนึ่ง
เอาแม่เอายังไง
จะยังไง ฉันไม่ได้ยอมแกหรอก
เอาแม่ยังไงยังไง
เอ้า
เฮ้ย เอา1-0 1-0แม็ก 1-0
ติดตามต่อเลย
แม่บอกว่าไม่ยอมแกหรอก
ฉันไม่ยอมแกหรอกเอ้า
เอา
เอ้า
โอ้ย
ทำไมเล่นแกแม็กไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
2-0 2-0
เขาอ้อมมือ